ค่าเลี้ยงดูเข้าบัญชีแม่เขาทุกๆเดือน ค่าเลี้ยงดูลูกฉันให้เมียเก่าทุกเดือน แล้วถ้าสมมุติมีอะไร สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว ยู เค เจอกันแบบนี้
Is it alright to breathe inside?
ในทุกๆครั้ง แล้วดิฉันดีใจนะคะที่พวกคุณเข้ามาชมคลิปของดิฉัน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากจริงๆ อ่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ มีหญิงสาวหลายคนที่ไม่รู้ว่า สามีที่เป็นฝรั่งเนี่ย เขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรมั่ง หรือว่าจะต้องรับผิดชอบชีวิตของใครบ้างนะคะ ก่อนที่คุณจะตกลงแต่งงานจดตกลงจดทะเบียนสมรสกับเขา หรือว่าตกลงที่จะใช้ชีวิตร่วมกันแล้วย้ายมาอยู่ต่างประเทศ คุณต้องถามในรายละเอียดต่างๆ ว่าเขาต้องรับผิดชอบใครบ้าง ต้องส่งเสียดูแลใครบ้างนะคะ เพราะว่าหลายคู่ที่ไม่เคยถามอะไรว่าที่สามีหรือสามีตัวเองเลย ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ต่างประเทศ หลังจากที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วมาเจอหลายๆเรื่องก็เลยจะรับไม่ได้นะคะ ถ้าปรับจูนกันหรือว่าเข้าใจนะคะทำความเข้าใจไม่ทิฐิไม่เอาแต่ใจตัวเองรับฟังเหตุผลชีวิตคู่ก็จะไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเอาแต่กระเง้ากระงอดหรือว่าไม่รับฟังเหตุผลอะไรไม่เปิดใจ ทิฐิเยอะอีโก้สูง อาจจะทำให้ชีวิตครอบครัวล่มสลายได้นะคะ เหมือนกับชีวิตน้องท่านนี้ น้องท่านนี้เป็นแม่ม่ายลูกติดนะคะ หลังจากที่คบหาดูใจกับหนุ่มต่างชาติ เขาก็จะมาเยี่ยมมาหาบ่อยๆอยู่สองสามครั้งนะคะ หลังจากที่ตกลงแต่งงานกันแล้ว แล้วก็ทำวีซ่าให้เธอย้ายมาอยู่ต่างประเทศกับเขา เธอก็แรกๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ทีนี้ในทุกๆเสาร์อาทิตย์ เธอเริ่มสังเกตแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมเขาจะต้องไปรับลูกของเขามาที่บ้านแล้วก็พากันออกไปกินข้าวนอกบ้านทุกครั้ง ซึ่งมีเธอแล้วก็ลูกเธอออกไปด้วยนะคะ เอ่อ แรกๆเธอก็ไม่ถาม แต่ว่าหลังๆมาเธอก็เริ่มถามว่า อ้าว ทำไมคุณต้องต้องไปรับลูกทุกเสาร์อาทิตย์ด้วย แล้วทำไมคุณจะต้องเข้าไปในบ้านของเมียเมียเก่าคุณด้วย แล้วไปคุยอะไรกันนานสองนานกว่าจะออกมา ซึ่งฉันกับลูกนั่งรอในรถนานมาก ทำไมยังต้องติดต่อกันอยู่ทั้งที่เลิกกันแล้ว เขาก็อธิบายให้ฟังว่า เลิกกันแล้วเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ เรารู้จักกันติดต่อกันมีความสัมพันธ์กันในฐานะพ่อกับแม่ของลูกเราเท่านั้นเอง ก็เหมือนคุณคุณก็หย่าขาดจากสามีคุณ ก็ต้องทำแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เธอบอกว่าไม่ใช่ เลิกกันแล้ว อดีตสามีฉันมันก็ไปตายที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าฉันกับลูกก็อยู่ที่นี่ ฉันไม่ให้มันมาหาลูกฉัน เธอก็บอกแบบนี้ เขาก็บอก อืม คงเป็นเพราะวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน โอเค หลังจากที่หลายครั้งหลายครั้งเวลาผ่านไปผ่านไป ทีนี้เธอก็บอกว่า เห็นลูกคุณบอกว่าเดือนนี้ขอเงินเพิ่มไม่ใช่เหรอ เพราะว่าโรงเรียนจะเปิดเทอม เอ่อทำไมคุณต้องให้ล่ะ เขาก็เลยบอกว่าฉันเป็นพ่อ ฉันก็ต้องให้สิ เธอก็ถามอีกว่า อ้าวแล้วแม่เขาล่ะไม่ออกเหรอ ทำไมจะต้องยกภาระทั้งหมดมาที่คุณ เขาก็เลยบอกว่าในทุกๆเดือน ฉันจะต้องส่งเงินค่าเลี้ยงดูเข้าบัญชีแม่เขาทุกๆเดือน ค่าเลี้ยงดูลูกฉันให้เมียเก่าทุกเดือน แล้วถ้าสมมุติมีอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอีก ฉันในฐานะพ่อฉันก็ต้องจ่าย อีกอย่างการที่ฉันจ่ายให้ลูกเนี่ย ฉันจะต้องรับผิดชอบค่าค่าเลี้ยงดูในส่วนนี้จนกว่าเขาจะอายุ สิบแปด ปี โดยหักอัตโนมัติจากบัญชีของฉัน นี่คือกฎหมายของประเทศนี้ ถ้ารายได้ฉันมากขึ้น ฉันก็ต้องส่งมากขึ้น ถ้ารายได้ฉันน้อยลง ฉันก็จะส่งน้อยลง นี่คือกฎหมายของที่นี่ เธอปี๊ดแตกเลย เธอบอกว่า อ้าว ทำไมคุณยังส่งเงินให้เมียเก่าอยู่ล่ะ อยู่เมืองไทยไม่เห็นจะต้องทำอย่างนี้เลย ผัวเก่าฉันมันไม่เคยส่ง ไม่เคยดูดำดูดี ไม่เคยสนใจลูกเลย เขาก็บอกว่าที่นี่มันเป็นกฎหมายของที่นี่ ถ้าสมมุติผมไม่ส่ง เขาก็จะยื่นเรื่องไปที่หน่วยงาน แล้วเขาก็จะมาหักผมโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอกผมก็ได้ เธอก็เลยบอกว่า ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่าคุณเต็มใจให้เหรอ เขาบอกว่านี่ลูกฉัน ฉันก็ต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบร่วมกันกับแม่ของเขา ซึ่งเงินมันไม่ได้มากมายเลย ในแต่ในแต่ละเดือนที่ฉันจะต้องจ่ายให้พวกเขา เธอก็งอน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 มาก ทีนี้พอปิดเทอม เธอก็พาลูกกลับไปเมืองไทย เธอบอกว่าฉันจะกลับบ้าน ปิดเทอม ก็กลับบ้านไป ทีนี้เขาก็ติดต่อเธอประจำ ทีนี้ใกล้ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว พอใกล้จะเปิดเทอม เขาก็บอกเธอว่า อ่ะให้รีบพาลูกกลับมา เพราะใกล้จะเปิดเทอมแล้ว จะต้องมาซื้อชุดซื้ออะไรอีก เธอบอกว่า เธอไม่กลับจนกว่าเขาจะหยุด การส่งเงินให้เมียเก่าของเขา เขาบอกเฮ้ยฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้นี่มันคือกฎหมายของที่นี่คุณต้องเข้าใจสิ คุณถามเพื่อนๆคุณก็ได้ว่าหลายๆคนที่มีสามีต่างชาติแบบนี้เขาจะต้องรับผิดชอบลูกเขา เธอก็บอกฉันไม่รับรู้ฉันรู้แต่ว่า คุณหยุดส่งเงินให้เขาเมื่อไหร่ฉันถึงจะพาลูกกลับกลับมา เขาก็ง้อหลายครั้งหลายหนง้อไปเรื่อยในหลายๆครั้งในหลายๆหนเธอก็ไม่ฟังลูกเดียวงอนเพราะว่า คิดว่าถือไพ่เหนือกว่าผัวต้องง้อแน่นอนแล้วผัวต้องยอมทำตามตัวเองแน่นอนด้วยความคิดที่ว่าเพราะว่าผัวรักและเอาใจมากนะคะ ทีนี้เขาเลยบอกว่าใกล้วันแล้วนะใกล้วันที่ลูกจะเปิดเทอมแล้วนะเธอก็บอกว่า ถ้า เขาหยุดส่งเงินให้เมียเก่าเมื่อไหร่เธอถึงจะกลับ เขาก็บอกงั้นก็แล้วแต่คุณคุณก็อยู่ที่เมืองไทยแล้วกัน แล้วพอสิ้นเดือนต่อมาเขาก็ไม่ส่งเงินให้เธอนะคะ คือเขาเขาจะดัดนิสัยเธอเขาไม่ส่งเงินที่ที่จะต้องส่งเงินให้เป็นค่าใช้จ่ายที่ไปไปอยู่เมืองไทย เธอก็โทรหาเขาว่าทำไมไม่ส่งเงินให้ฉัน เขาบอกว่าอ้าวในเมื่อคุณคิดที่จะอยู่เมืองไทยโดยไม่กลับมาที่นี่ ทำไมผมจะต้องส่งเงินให้คุณ ในเมื่อคุณคิดว่า คุณอยู่ที่เมืองไทยมีความสุขแล้วคุณยื่นข้อเสนอแบบนี้มา ผมทำไม่ได้เพราะมันเป็นกฎหมายไม่งั้นผมจะต้องติดคุก คราวนี้เธอก็บอกอหย่างวะทำไมรอบนี้มันไม่งอวะโอ้ก็ได้อะก็เลยพาลูกกลับมา กลับมาที่ประเทศ ของสามีนะคะแล้วลูกก็ไปเรียนตามปกติ ทีนี้เธอก็บอกสามีว่า ในเมื่อคุณส่งเงินให้เมียเก่าคุณได้คุณก็ต้องส่งเงินเพิ่มให้พ่อกับแม่ฉันจากเดือนละหมื่นเป็นเดือนละสองหมื่นเขาบอกเฮ้ยฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ เธอก็บอกทำไมจะทำไม่ได้ในเมื่อคุณยังมีปัญญาที่จะส่งให้เมียเก่า เขาบอกถ้าคุณอยากจะส่งเงินให้ทางครอบครัวคุณเพิ่มคุณก็ออกไปหางานทำสิ เอาละสิทีนี้เธอบอกเฮ้ยทำไมรอบนี้มันไม่ง้อกูวะ แต่เธอก็ยังงี่เง่าเรื่องการส่งเงิน ให้กับเมียเก่าอยู่คือจะพูดบ่นเรื่องนี้ไปมา จนเขาเริ่มเบื่อ เขาเริ่มเบื่อเขาก็เลยบอกว่า จะเอายังไง เธอก็บอก ฉันไม่สนใจหรอก ฉันไม่สนใจแต่ฉัน ไม่เต็มใจที่ คุณจะรับลูกมาหาฉันทุกอาทิตย์เขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเอาอย่างนี้ ฉันจะไม่พาลูกมาที่นี่แต่ฉันจะต้องไปหาลูกทุกเสาร์อาทิตย์และ ลูกคุณคุณก็รับผิดชอบเองจากนี้ไปฉันจะเลิกรับผิดชอบชีวิตลูกคุณ โอเคไหมคราวนี้เธอก็อึ้งสิอะไรวะ ทำไมเป็นกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ทำไมทำไมเขาไม่ยอมเข้าใจเธอเลยเขาคนที่แสนดีคนนั้นทำไมเปลี่ยนไปทำไมวันนี้เขากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ เขาจะมาไม่รับผิดชอบชีวิตลูกเธอได้ยังไงเฮ้ยนี่นี่ลูกฉันนะ เธอก็บอก คุณก็รับรับปากฉันแล้วนี่ว่าคุณจะรับผิดชอบฉันแล้วก็ลูกของฉัน เขาก็เลยบอกว่างั้นคุณก็ให้ <coughs> พ่อมันรับผิดชอบสินี่ไม่ใช่ลูกฉันเหมือนกันในเมื่อคุณรังเกียจลูกฉันทำไมฉันจะต้องรักลูกของคุณด้วย แล้วทีนี้ เอาเป็นว่าตกลงกันไปตกลงกันมา ก็กลายเป็นว่า เธอจำเป็นที่จะต้องปรับจูนและในเมื่อเธอคุยกับหลายๆคนนะคะหลายๆคนเริ่มเริ่มมีเพื่อนหลายๆคน เธอก็เริ่มปรับทัศนคติใหม่นะคะไม่กลายเป็นคนงี่เง่าคือเป็นคนที่ เริ่มจะเข้าใจ โลกในต่างแดนการใช้ชีวิตในต่างแดนและกฎหมายของที่นี่มากขึ้น ดังนั้น ชีวิตเธอตอนนี้ก็ก็เหมือนกลับมาปรับจูนแล้วเริ่มต้นใหม่ก็เลยชีวิตก็เริ่มราบราบรื่นขึ้นเธอก็ไม่กระเงากระง่อนเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เรื่องนี้ก็เอวังด้วยประการฉนี้ ชีวิตในหลายๆคนจะมาคิดว่าผัวรักผัวหลงผัวเอาแต่เอาใจแต่เอาใจตัวเองก็เลยจะเป็นคนที่ฉันจะเอาอันนี้ให้ได้ฉันจะเอาแบบนี้ให้ได้ ในที่สุดมันจะทำให้ชีวิตคู่ล่มนะคะแต่เธอโชคดีที่ชีวิตคู่ยังผ่านไปได้แต่ บาดแผลตรงเนี้ยมันก็ยังอยู่ในใจนะคะ ยังไงวันนี้ขอเอวังด้วยประการฉนี้สวัสดีค่ะ